สวัสดีครับเพื่อนๆแหมวันนี้นะครับ พอดีผมติดตามไอ้นี่อยู่ Facebook บ่อดาฟิชชิ่งนะเออวันนี้ก็มีจัดแข่งนะครับนี่นี่ให้ดูรายละเอียดนะ แป๊บหนึ่ง จัดแข่งกติกาสากลระยะคัน สี่จุดห้า ค่าสมัครคันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะเริ่มตกตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบหกนาฬิกาเดี๋ยวจะแวะไปดูนะครับ กี่คันวะเนี่ย นะ มีทั้งหมด สามสิบ คันนะครับนะแล้วทีนี้มันก็เป็นรายการแข่ง นะ ก็ครบแล้วแหละแล้วเริ่ม เก้าโมงถึง สิบหก เดี๋ยวผมจะแวะไปดูนะครับกติกาก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ อันนี้น่าจะตกแบบตกไซส์ปลาเนาะเออเห็นปะ เอ๊มันก็จะเป็นรู้สึกจะตกแบบชิงหลิวนะอืมตกชิงหลิวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูนะนี่กติกาก็ ที่หนึ่งไซส์เอกนะจับฉลากเลือกไซส์ก่อนเสร็จแล้วก็ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น สามหมื่น สามพัน สองพัน สองพัน สองพันนะครับปลาไซส์ใหญ่ สองพัน ที่สองพันห้า ปลารวม สองพัน นะครับ แข่งกันที่เก้ามกราคม เก้าโมงถึง สิบหกนาฬิกาพักหกสิบนาทีนะครับ ชิงหลิวล้วนนะจำกัดระยะคันไม่เกิน สี่จุดห้า ปลา ปลาคันนอกหกรอบชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทอ๋อโอเค ปลา วี ไอ พี สองรอบรอบละสองร้อยบาทอันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะเพราะว่าผมไม่เคยไปแข่งเขานะแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะ พาไปดูบรรยากาศแล้วกันนะครับที่ดาฟิชชิ่งช็อปนะดาฟิชชิ่งเออนะ เดี๋ยวว่างๆเราจะแวะพาไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงคนจะเยอะไหมจะคึกคักขนาดไหนนะครับไปดูบรรยากาศกันครับโอเคครับผม ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางไปดาฟิชชิ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมาก็คือ วิ่งมาทางอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะครับนะ ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลยจนเกือบสุดทางนะ บ่อดาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับปะ วันนี้อากาศบรรยากาศดีมากนะมีจัดแข่งกันก็เราก็จะแวะไปดูบรรยากาศวันนี้ผมไม่ได้ไปตกนะครับผมไปดูบรรยากาศเฉยๆครับ เราไปดูกันว่าเป็นยังไงคนเยอะไหม ตกปลาอะไรกันบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับโอเค บ่อดานี่จะเป็นบ่อ แรกๆเลยนะสำหรับคนนักตกปลานะที่บุรีรัมย์อ่ะ ถามใครก็จะนึกถึงนะบ่อดาบ่อดานะครับถือว่าเป็นบ่อที่ดังมากนะ ส่วนใหญ่ก็ถามปุ๊บก็บ่อดาบ่อดานี่มีคนมาตกชะโดอยู่นี่เห็นไหม นะครับ นะตีชะโดอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดชะโดกระสูบนะครับ บ่อดานี่ถือว่าโอเคอ่ะนะผมว่าใครๆก็รู้จักค่อนข้างดังนะในบุรีรัมย์ คือถามเหอะถ้าไปตกปลาที่ไหนอ่ะ ในบุรีรัมย์นะบ่อตกปลา บ่อแรกที่ควรจะพูดถึงก็คือบ่อดานะอืม ก็จากแจมฟิชชิ่งที่ผมมาจกตกประจำเนี่ยนะ แจมอยู่นี่นะเออ เลยไปประมาณสักกิโลหนึ่งนะก็จะถึงดาฟิชชิ่งครับผมอยู่ติดกันเลยนะแต่บ่อดานี่อู้คนเยอะนะคึกคัก นะครับ ไปทีไรก็คนเยอะนะครับตรงนี้ครับบ้านตลาดควายนะนี่ไง บ้านตลาดควาย บ้านตลาดควายหมู่หนึ่ง ตำบลสแกซำอำเภอเมืองบุรีรัมย์พอมาถึงซุ้มนี้ปุ๊บให้เราเลี้ยว ขวานะ ปึ๊บ ขวามานิดนึงนะสำหรับคนไม่เคยมาแต่ถ้าคนเคยมาแล้วก็ รู้ทางกันดีอยู่แล้วเนาะเออ พอมาเสร็จปุ๊บเราจะเห็นอะไรเราจะเห็นรั้วนะ บ่อดานี่รั้วรอบขอบชิดนะครับเห็นไหมเป็นรั้วปูน นะครับมีบ้านเขาอยู่นี่แหละนะ ดาฟิชชิ่งเราเห็นแล้วเราก็ตรงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปได้เลยครับผมมีหลายบ่อครับ มีทั้งบ่อกระพง บ่อสวายนะบ่อปลานิลอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าหรือเปล่านะครับเราไม่ได้มาแข่งแต่เรามาเที่ยวดูนะเนี่ยมาดูดิ ยิ่งใหญ่มากนะบ่อครับนะ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับนะ เขาเริ่มแข่งกันแล้วแหละตั้งแต่เก้าโมงจนถึงนี่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น อ่ะเสร็จแล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปนะครับ ปั๊บไหนเขาดูหน่อยดิรถเยอะไหมโอ้โหแน่นเลยวันนี้นี่ไงกำลังแข่งกันอยู่นี่ เออแข่งบ่อนี้นะเดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศกันสักนิดนึงคนเต็มเลยดูดิโอ้โหจอดรถกัน นั่งตกนั่งแข่งกันอยู่เนี่ยนะเออ เราก็จะมานั่งดูบรรยากาศกันหน่อย บ่อนี้ที่ผมมาตกเล่นประจำบ่อนี้นะ ตกไม่เอากลับคือคิดค่าคันห้าสิบนะ ครับก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะกำลังนั่งนี่กันอยู่นะครับ ได้เสร็จก็ใส่สวิงก็วิ่งไปชั่งนะนู่น คือมีที่ชั่งอยู่นู่นเห็นไหม ชั่งเสร็จก็จะมี บอกน้ำหนักนะแล้วก็จดกัน เออแล้วก็ประกาศกัน สุดยอด เยอะมากเลยสามสิบคันวันนี้ มีจัดแข่งบ่อยนะที่นี่ วันนี้เป็นสายหลิวนะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมาดู ทรงดูแนวนะครับ สนุกสนานเฮฮากันวันหยุดนะครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับมานั่งดู survey นะก็ได้ประสบการณ์พอสมควร มันมากันสามสิบคัน นะครับคนมันก็เยอะเนาะเออ พอคนมันเยอะเสร็จปุ๊บปลามันก็ อยู่ที่เหยื่อเลยแล้วก็อยู่ที่มุมด้วยนะอืม ไอ้ตรงคนไหนที่แบบได้ที่ดีทำเลดีนี่ ปลามันเข้านี่ โอ้แม่งเข้าต่อเนื่องเลยนะเข้าตลอดเลยเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้า ไอ้คนไหนที่แบบนั่งทำเลไม่ดีเนี่ยโอ้แม่งยังไม่ได้สักตัวเลยผมมานั่งดูประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ เนี่ยตรงริมทางด้านเนี้ยนะริมฝั่งทางด้านเนี้ยนะ เนี่ยริมริมแต่แถวท้ายบ่อทางเนี้ยแทบจะไม่มีใครได้ปลาเลยนะนั่งแบบเนี่ยยิ่งเฉพาะฝั่งทางด้านนู้นสามคนเนี่ย ไม่ได้ปลาเลยแต่พอถัดมาอีกคนนึงเนี่ยโอ้โห เจ็ดแปดตัวนะเพราะฉะนั้นมันก็ ถึงต้องมีจับฉลากไง ได้ที่นะได้ที่ดีก็หมานนะเหยื่อดีก็หมานนะครับมันหลายปัจจัยเนาะก็เสร็จแล้วก็ไปชั่งกติกาเป็นยังไงไม่รู้แต่ถือว่าโอเคอะนะ ได้บรรยากาศ feel แข่งขันนะครับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะเผื่อใครแบบจะมา fishing ตกปลานะครับแข่งขันพักผ่อนก็บ่อดาก็เป็นทางเลือกที่ดี มายังไงไม่แห้วได้ได้ตัวแน่นอนโอ้วันนี้บรรยากาศดีท้องฟ้าสวยนะครับ ติดอ่างด้วยนะโอเคครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ